น้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนอาจวิทยาคาร ที่เคารพอย่างสูงค่ะ และเรียนคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนอื่นนะคะหนูขอเล่าประวัติของโรงเรียนบ้านแม่สาพอสังเขปดังนี้ค่ะ โรงเรียนบ้านแม่สาได้เริ่มจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ได้สร้างอาคารเรียนชั่วคราวขึ้นที่นอกวัดแม่สาน้อยเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนประชาบาลตำบลแม่สา ราชบำรุง และในปีเดียวกันได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนบ้านแม่สา เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โรงเรียนได้สร้างอาคารเรียนใหม่ชื่ออาคารรัฐประศาสตร์วิทยา และได้ขยายชั้นเรียนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนได้เปิดเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ศึกศึกษาระดับก่อนประถมศึกษา ชั้นอนุบาลหนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้สร้างอาคารกาญจนาภิเษก สามสิบเก้า เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับงบประมาณสร้างอาคาร แปดสิบสี่ พรรษามหาราช ปัจจุบัน นายโกวิทหมื่นทา ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่สา มีเนื้อที่ หก ไร่ หนึ่งงาน สามสิบสอง ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ ต่อไปขอเรียนเชิญอาจารย์ศิริรัตน์ดอกจันได้กล่าวต้อนรับท่านคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาค่ะ
สวัสดีนะคะ เรียนท่านผู้บริหาร คณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษาจากกลุ่มโรงเรียนตะคุเดิมพูดผิดหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ สพกนครราชสีมาเขตสามนะคะ ดิฉันนางศิริรัตน์ดอกจัน เป็นตัวแทนของท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครู และนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่สานะคะ รู้สึกมีความยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ท่านได้มาเยี่ยมชมโรงเรียนของเราในวันนี้นะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ ไปเข้าค่ายลูกเสือระดับกลุ่มโรงเรียนขยายโอกาสของอำเภอแม่ริมนะคะ ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด ก็เลยมอบหมายให้ดิฉันเป็นผู้ต้อนรับท่านในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ คุณครูนพมาศทิพย์แสงครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะ
การศึกษานะคะที่มาจาก นครราชสีมาเขตสามค่ะ นะคะ โรงเรียนของเราจะมี จะมีลักษณะที่เป็นโรงเรียนกึ่ง ชานเมืองอะค่ะ นะคะ แต่ว่าจะเป็นชานเมืองแบบไหนแล้วก็จะมีผลงานยังไงเราดู วี ดี อาร์ ของโรงเรียนก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นจะ แนะนำสถานที่ของโรงเรียนว่า มีอะไรบ้างเราจัดกิจกรรมยังไงบ้างนะคะซึ่งตัวดิฉันเองอุ่นใจกัญญมีเนี่ยค่ะทำหน้าที่เป็นวิชาการโรงเรียนนะคะดังนั้นเเรื่องการศึกษา เรื่องด้านวิชาการก็สามารถที่จะถามตัวดิฉันได้นะคะแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับคณะของท่านคณะครูและ มาในวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยค่ะทางโรงเรียน Banmaesa ของเราทุกสามปี เราจะมี การนำนักเรียนไปทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็คือจังหวัดบุรีรัมย์ นะคะ บางครั้งเรา คือโคราชเนี่ยอันดับหนึ่งอยู่แล้วที่เราไปเพราะมันเป็นทางผ่าน เราก็ไปค้างนะคะ ก็จะมีไม่ค้างบุรีรัมย์ก็มาค้างที่โคราชทุกสามปีของนักเรียนขยายโอกาสแล้วต้องจบด้วยทะเล